สวัสดีครับวันนี้บริษัทนวัตกรรมการเกษตรนะครับโดยปุ๋ยน้ำ nutrigrow นะครับปุ๋ยน้ำ nutrigrow นวัตกรรมของอเมริกานะครับ วันนี้ก็มาบ้านบวกมืออำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ มาพบพ่อนิรันดร์นะครับ กำลังปลูก มันหวานญี่ปุ่นนะครับมันหวานญี่ปุ่นนะครับโดยใช้ปุ๋ยน้ำ nutrigrow ฉีดพ่น รอบแรกนี่เราก็ใช้สูตรปุ๋ยน้ำ nutrigrow สูตรหกสิบหกนะฮะฉีดพ่นลงดินไป ก่อนที่จะทำการปลูก ทดแทนการใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ ทดแทนการใส่ปุ๋ยเม็ดเพราะช่วงนี้เกษตรกรก็รู้รู้กันอยู่นะแม่เนาะ ปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำถูกกว่าปุ๋ยเม็ดมากนะแม่เนาะ ไม่ไม่ไหวครับปุ๋ยเม็ดช่วงนี้ กระสอบละ จะ สองพัน แล้ว นะครับก็จะใช้ปุ๋ยน้ำ nutrigrow ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำ nutrigrow ของเรามีธาตุอาหารทั้ง เอ็น พี เค และธาตุรองเสริมสิบธาตุครบถ้วนนะครับ ฮอร์โมนอาหารเสริมไม่ต้องใช้ครับใช้ขวด เดียวครบจบในขวดเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ก็แม่เขากำลังปลูกมันญี่ปุ่นโดยการที่วิธีการปลูกก็คือปลูกแนวนอนนะครับนอนลง ก็เสียบลงไป ประมาณสามข้อนะครับสามข้อ ของกล้ามันนะครับ อันนี้เนื้อที่ก็ประมาณหนึ่งไร่กว่านะครับก็ใช้กล้าอยู่ประมาณสัก ห้าพัน กล้า นะครับหลังจากนั้นพอ กล้ามันญี่ปุ่นต้นมันญี่ปุ่นเริ่มที่จะ ตั้งตัวได้เราก็จะมาใช้สูตรนี้ครับ สิบสอง หก หก สิบสอง หก หก นะครับฉีดพ่นทางใบอีกสัก สองถึงสาม ครั้งเจ็ดวันครั้งนะครับ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นก็พอแล้วนะครับเพราะเราไม่อยากให้ เครือมัน งามเกินนะฮะเดี๋ยวมันจะไปทางใบอย่างเดียว พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะมาใช้หกสิบหกบวกกับหก หกสิบสอง nutrigrow หกสิบหกบวกหก หกสิบสองเพื่อ ฉีดพ่นทางใบและลดลงดินไปด้วยเลยเพื่อบังคับในการลงหัวของมันนะฮะ นะฮะ อันนี้ ปลูกไปได้แล้วบางส่วนนะครับ เกษตรกรท่านใดสนใจนะครับ พิมพ์ไปใน YouTube ได้เลยครับว่าปุ๋ยน้ำ nutrigrow นะฮะปุ๋ยน้ำ nutrigrow สามารถทดแทนปุ๋ยเม็ดได้นะครับใช้ทดแทนปุ๋ยเม็ดได้เลย นะครับ เพราะช่วงนี้ เกษตรกร ก็ลำบากเรื่องต้นทุน ค่าปุ๋ย ฮอร์โมนอาหารเสริมอีก แต่ nutrigrow ไม่ต้องครับ nutrigrow ขวดเดียวใช้ได้ ไม่ต้องใช้ฮอร์โมนอาหารเสริมนะครับผม โอเคครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับผม